ครอบครัวตึ๋งหนืดได้รับภารกิจไปป่าอเมซอน มันจะป่วนขนาดไหนทั้งสนุกและมีสาระไปฟังกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เอิ้นเวิลด์การ์ตูน Channel จะมาเล่าเรื่องครอบครัวตึ๋งหนืดตอนป่วนอเมซอน เริ่มจากแนะนำตัวละครก่อนโกโลที่เป็นกองทัพครอบครัว เป็นคนที่มีความประหยัดประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนอกจากนี้เป็นคนที่รักครอบครัวโรสคุณแม่ที่เวลาใครในครอบครัวก่อเรื่องจะกลายเป็นอวตารแล้วก็ตีคนนั้นตุ้มตั้มปึ้งปั้งทันทีฮารุสาวน้อยน่ารักที่เป็นพี่น้องกับโทรุเวลาที่โทรุก่อเรื่องฮารุก็อยากจะพูดว่าอยากแยกร่างได้สักสิบร่างโทรุตัวเขมือบแห่งเกาหลีเป็นคนที่กินจุแค่สิบชามก็ยังไม่อิ่มเวลากินข้าวครอบครัวบอกว่าได้แค่หนึ่งถ้วยอันเนี้ยก็หนึ่งถ้วยแต่เป็นกะละมังเปิดภารกิจตึ๋งหนืดทัวร์ครอบครัวตึ๋งหนืดได้ไปปกป้องปอดของโลกโทรุก็เลยคิดว่าปอดหรือจะกินกับต้มเลือดหมูก็ไม่เลวหรือว่าจะเอามากินกับข้าวเหนียวไก่ย่างดีแล้วโทรุก็น้ำลายไหลแม่ก็เลยหยิกแก้มแล้วก็เลยคิดแล้วก็เลยบอกว่าเวลาเนี้ยจะมาคิดเรื่องกินอยู่อีกล่อ แล้วผู้จัดการเขาก็เลยบอกว่าที่บอกว่าให้ไปรักษาปอดของโลกเออไม่ใช่ของกินแต่เป็นแต่เป็นต้นไม้ค่ะไปนู่นละ แล้ว ก็คือที่บอกว่าปอดของโลกก็คือป่าอเมซอนนั่นเองป่าอเมซอนก็จะมีต้นไม้เยอะต้นไม้มันผลิตออกซิเจนขึ้นมาแล้วประชากรของที่นั่นเพิ่มขึ้นทุกทีเขา การเพิ่มพื้นที่เขาต้องก็ต้องตัดต้นไม้แล้วออกซิเจนก็ค่อยๆลดลงไปลดลงไป แล้วการเดินทางของครอบครัวตึ๋งหนืดครั้งนี้ก็คือไม่ให้เกิด การ ทำลายต้นไม้นั่นเองภารกิจหลักก็คือปกป้องพื้นป่าอเมซอนแล้วโทรุก็ทำ เป็นเก่งแล้วก็พูดว่าการปกป้องป่าอเมซอนครั้งเนี้ย เหมาะกับฮีโร่อย่างเราที่สุดแล้วครับ แล้วผู้จัดการก็โทรมาแล้วก็ สงสัยว่าจะยกเลิกการไปป่าอเมซอนหรือ เกิดอะไรขึ้นทีมงานน่ะลงพื้นที่แล้วนะก็คือที่บอกว่าลงพื้นที่ก็คือ จะให้ไปตรงไหนก็จัดการตรงนั้น แล้วที่ก็คือผู้จัดการบุกมาถึงบ้านเลยคือเหตุผลที่ ยกเลิกการไปเป็นเพราะว่าป่าอเมซอนมันทั้งมีงูอนาคอนดาแมงมุมเสือจากัวอะไรแบบนี้แถมก็ยังมียุงอีกทั้งครอบครัวก็เลยไม่เอาละไม่อยากเสี่ยงชีวิตสรุปได้ไปเป็นเพราะว่าผู้จัดการบอกรู้ว่าโทรุว่าชอบกินไก่ทอดเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวมีของพิเศษนะโทรุก็บอกว่าไม่เอาหรอกครับ ไก่ทอดสองตัวโลดงูเสือมันมีที่ไหนไปโลดตอนที่หนึ่งตึ๋งหนืดเดลิเวอรี่ตอนที่ครอบครัวตึ๋งหนืดไป ถึงจะมีต้นไม้เยอะก็ตามร้อนตับแลบแล้วก็คือโทรุก็พูดว่าถ้าเดินอีกหนึ่งก้าวโทรุต้องแย่แน่แล้วก็ฮารุก็เลยถามว่าอีกไกลไหมเพราะเหนื่อยมาก แล้วก็คือตอนที่ไปเขาอะจะไปร่วมงานเทศกาลของเผ่าอเมซอนที่อยู่ที่อเมซอนแถมยังมีหลายเผ่าด้วยแล้วก็เลยบอกว่ารีบกันเถอะ ตอนที่โทรุกำลังจะดื่มน้ำอ้าวน้ำหมดขวดฮารุเธอหิวน้ำจึงต้องดื่มน้ำหมดขวดเหรอแย่จริงๆแล้วอะโทรุใส่ร้ายฮารุฮารุหยิกแก้มโทรุแล้วก็พูดว่าอันเนี้ยตัวเองดื่มเองแล้วตัวเองอะ ดื่มหมดขวดเองแล้วยังจะมาใส่ร้ายคนอื่นอีกเลยแม่ก็เลยเขกหัวทั้งสองคนแล้วก็บอกว่ามาถึงป่าอเมซอนอะ ยังไม่เว้นกันอีกยังจะทะเลาะกันอีกแล้วแม่ก็เลยพูดว่าหัดอายสล็อฟซะบ้างแล้วตัวสล็อฟที่บอกมันก็คือถ้าจะดูได้ก็สวนสัตว์ป่าเขาเขียวฮารุกับโทรุก็ยังเถียงกันอีกรอบนึงแล้วก็บอกว่าฝากไว้ก่อนเถอะฮารุครั้งหน้าเธอเสร็จฉันแน่เออโทรุเห็นลิงมาแล้วก็บอกว่า อ้าช่วยฉันด้วย แล้วครอบครัวก็เลยสงสัยว่าอะไรพ่อก็เลยหันมามองข้างหลังแล้วก็เห็นว่าโทรุโดนลิงสองตัวรุมทำร้ายแล้วโทรุก็เลยบอกว่าแค่ขอกินกล้วยแค่คำเดียวเองลิงพวกเนี้ยตีสน่วมเลยขี้งกจังโอ้ย ไม่ได้เรียกว่าคำเดียวละ ปกติโทรุเป็นคนที่เวลาที่จะกินโทรุเป็นคนที่ปากใหญ่แล้วเวลากินอะ บอกว่าคำเดียวไม่รักษาสัญญา แต่ก็ คำเดียวจริงแหละ คำเดียวแต่กินหมดลูกอะแม่ก็เลยบอกว่า ไม่เว้นแม้แต่ลิงเหรอลิงก็ยังแย่งกล้วยอีกโทรุก็เถียงแบบว่า แม่แค่คำเดียวจริงนะแล้วฮารุก็เลยบอกว่า รู้สึกอายแทนเด็กต่างประเทศเลย บอกง่ายๆแทบจะมุดแผ่นดินหนีแม่ก็เลยบอกว่าให้ปิดปากซะแล้วก็ตามมาซะดีๆแล้วโทรุก็เลยกลัวแล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องไห้ แม่ก็เลยคิดว่าโทรุร้องไห้จู่ๆก็เห็นเด็กมาร้องไห้ แม่ก็เลยสงสัยว่าใครนะที่ทิ้งเด็กเอาไว้ตรงนี้ โทรุก็เลยบอกว่าแม่อันตรายอย่าไปจับเด็กคนนั้น เด็กคนนั้นน่ะอาจเป็นปีศาจแปลงร่างมาก็ได้ แล้วฮารุก็เลยตีหัวโทรุก็บอกว่าเอินได้แล้ว จู่ๆก็มีใครก็ไม่รู้โผล่มา คนที่โผล่มาก็เป็นผู้หญิงแล้วเขาจู่ๆเขาก็ล้มลงไปโครม เป็นเพราะว่าเขาถูกงูพิษกัดแล้วก็ปฐมพยาบาล เขาอะมาจากเผ่ายาลูโป ก็เลยบอกว่าอันเนี้ยปกติเผ่าเขาอะถ้ามีเด็กผู้ชายคลอดออกมาเขาอะต้องเอาไปให้พ่อเลี้ยง แล้วโทรุก็เลยบอกว่าเกินไปแล้วทำไมถึงต้องทิ้งด้วย เผ่ายาลูโป โทรุสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงมีแต่ผู้หญิง เผ่ายาลูโปที่มีแต่ผู้หญิง เผ่ายาลูโป จะอยู่ใน ป่าอเมซอน แล้วปกติก็จะเวลาที่คลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง ลูกผู้หญิงจะอยู่กับแม่ ลูก ถ้าคลอดออกมาเป็นลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายก็จะไปอยู่กับพ่อ แล้วในอดีตอะที่ไม่ให้ มีผู้ชายมาเป็นเพราะว่า ถูกทั้งสมัยก่อนอะก็ผู้ชายกับผู้หญิงก็อยู่ร่วมกัน แต่ว่าก็กลุ่มทหารอะไรแบบนี้ที่เป็นฝั่งผู้ชาย เข้ามาในป่าอเมซอนแล้วก็เห็นคนแล้วก็จับมาเป็นทาส จะมาเป็นทาสทั้งผู้หญิงและผู้ชายให้ไปเก็บยางพาราในป่าอเมซอนจนหมดคนที่ไม่ทำตามคำสั่งคนนั้นจะโดนฆ่าตาย แล้วต่อมาก็เหลือแค่ผู้หญิงสิบคน ก็ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าจะโดนฆ่า พอเหลือแต่ผู้หญิงสิบกว่าคน ก็เลยเกิดการตั้งเผ่ายาลูโปที่มีแต่ผู้หญิง ปกติเวลาออกนอกเผ่าผู้หญิงอ่ะจะต้องเขียนคิ้วให้เข้มขึ้นด้วย บอกง่ายๆเหมือนให้มันดูน่าเกรงขาม แล้วเวลาเข้าป่าก็ต้องทาตัวให้ดำด้วยเป็นเพราะว่ามันเป็นวิธีของเขา เวลาล่าสัตว์บอกง่ายๆมันเอาไว้พรางตัว แล้วตอนหนึ่งที่ทุกคนได้ยินเสียงเด็กร้องทุกคนก็ดีใจก็เลยก็เลยสงสัยอ้าวผู้ชายหรือ แล้วคนที่เป็นแม่ก็เสียใจ มากน้ำอะไรแบบนี้ก็ไม่ยอมกิน ก็เลยคนที่ล้มแล้วโดนงูกัดอ่ะ ก็บอกว่าก็เลยจะพาเด็กอ่ะไปให้พ่อ แต่จู่ๆก็โดนงูพิษกัดซะก่อน อันเนี้ยก็เลยบอกว่าเดินไม่ได้ แต่ก็เดินได้นิดนึง เราก็เลยบอกว่าต้องพาเด็กไปส่งหาพ่อ แต่ยังเดินไม่ได้ เป็นเพราะว่าเวลาถูกงูพิษกัดเราห้ามขยับเด็ดขาด เป็นเพราะว่าพิษอะมันจะไปถึงหัวใจเร็ว ถ้าไปถึงหัวใจช้าก็อาจจะยังไม่ตาย แต่ถ้าไปถึงหัวใจเร็วมันก็อาจจะตาย อันเนี้ยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอะ จะพาเด็กไปส่งถึงพ่อเองเร็วแรงขนาด สามจี ยังชิดซ้ายพ่อกับแม่ก็เลยสวีทกันแล้วก็บอกว่าทีรักต้องรอผมกับมันนะโทรุก็เลยพูดว่าพอเถอะพอเถอะไม่ไหวเลี่ยนแล้วก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงยังไม่ถึงเลยมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ยนั่นสิครอบครัวตึงหนืดจู่ๆก็เห็นสล็อปแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยเหมือนกับตัวเมื่อกี้ที่เห็นเลยไม่ใช่แค่หน้านะก็ยัง ตัวก็ยังขนาดท่าก็ยังเหมือนแล้วฮารุก็บอกตายแล้วแล้วเราจะวนกลับมาที่เดิมโทรุอ่ะก็ล้มลงไปแล้วก็บอกว่าฮะสองชั่วโมงที่ผ่านมาเราเดินวนอยู่ที่เดิมหรือเลยบอกว่า ผมไม่ไหวละกลับบ้านกันเถอะเพราะความเสียงดังของโทรุเด็กก็เลยร้องไห้ร้องไห้แล้วโทรุก็เลยสงสัยว่า อะ ทำไมเด็กมาอยู่ที่ฉันล่ะจริงๆแล้วพ่อที่อุ้มเด็กไปมา แขนอะเป็นเหน็บสงสัยจะแก่แล้วแล้วฮารุก็บอกว่าเดี๋ยวจะนวดให้แล้วโทรุก็บอกโอ้ยเด็กอเมซอนหู ร้องเสียงดังดีแท้หูจะตึงไหมเนี่ยจู่ๆโทรุก็ พูดโอ้ ข้าศึกบุกประชิด สงสัย ข้าวเที่ยงที่กิน เมื่อตอนนั้นสงสัยจะเป็นพิษแล้วเด็กอะแล้วโทรุก็เลยเอาเด็กไว้ตรงใต้ต้นไม้แล้วก็หาที่ปล่อยข้าศึกบุกแล้วจู่ๆก็มีมือปริศนามาที่เด็กมือปริศนานั้นก็คือลิงจอตัวเดิมที่โทรุไปแย่งกล้วยมากินบอกง่ายๆแก้แค้นจากกล้วย จากกล้วยที่โดนเด็กที่ พวกลิงพวกนั้นอะขโมยไปก็คือโตโตลูกของเผ่ายาลูโกนั่นเองแล้วอันเนี้ยโทรุอะที่ยังไม่ทันได้ปล่อยข้าศึกบุกแล้วแต่ว่าก็เปิดกางเกงอยู่แล้วอันเนี้ยบอกว่าคืนโตโตมานะเจ้าลิงบ้ายังไม่ได้ใส่กางเกงเลยตอนที่พยายามโตโตคืนมาแล้วโทรุอะชักทาซานมาโหนเถาวัลย์มาแล้วก็ถีบลิงพวกนั้นตู้มแล้วทั้งลิงทั้งคนก็ล้มโตโตะก็กระเด็นไปจนถึงแม่น้ำแต่ว่ายังไม่ตกตอนที่กำลังจะตกจระเข้บุกเจ้าค่ะตอนที่จระเข้บุกแล้วพ่อกับฮารุก็บอกว่าไม่นะแต่ว่าสุดท้ายจระเข้ก็งับเด็กไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณพ่อมาจับโตโตไว้ได้ทันพ่อกำลังจะพาโตโตมาจริงๆแล้วจระเข้บอกจริงมันงับผู้ใหญ่ได้นะตัวนั้นนะบอกง่ายๆตัวใหญ่สุดยอดอะแล้วตอนที่จับมาได้แล้วก็หมุนหมุนหมุนไปจระเข้ก็กุ้ยวันนี้ไม่ได้กินเลยไม่ได้กินเด็กเบบีก็คือโตโตนั่นเองแล้วโทรุก็เลยพูดว่าเชโย พ่อคือฮีโร่ตัวจริง แต่ว่าฮีโร่สลบตาค้างว่างั้น สลบตาค้าง แล้วคิดว่าคงใกล้ถึงแล้วแหละ ก็เลยคิดว่าพ่อของเด็กคงรออยู่ริมแม่น้ำแม่น้ำละมั้ง แล้วโทรุก็เลยสงสัยว่ามีเรื่องสงสัยเผ่ายาลูโปมีแต่ผู้หญิงแล้วโตโตเกิดมาได้ยังไง ก็คือการที่โตโตเกิดมาได้ เผ่ายาลูโปที่มีแต่ผู้หญิงแต่เขาอะก็แต่งงานกับพวกกลุ่มผู้ชายได้ แต่ต้องแยกกันอยู่ ผู้ชายก็ไปอยู่ที่เผ่าตัวเอง ส่วนฝั่งผู้หญิงก็ไป อยู่ที่เผ่าของตัวเอง ก็เลยคิดว่าโถเอ้ย ถ้าได้เด็กผู้หญิงแต่แรกอ่ะก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอก แล้วฮารุก็เลยบอกว่าเรื่องนั้นน่ะมันกำหนดได้หรือไงโธ่โว้ย แล้วจู่ๆก็มีเสียงปริศนาดังตุ้มมา เสียงนั้นก็คือเสียงผู้หญิงคนหนึ่งจากเผ่ายาลูโปเอาไม้มาฟาดเลย แล้วโทรุก็เลยพูดจะทำอะไรอ่ะชีราด โทรุฉีราด แล้วโกโรก็เลยว่านี่คุณอยู่ดีๆจะมาตีแบบนี้ไม่ได้นะ คนผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่างั้นลองอีกทีไหมไม่ลองจ้า แล้วคนที่มาก็มีสองคน คนหนึ่งที่โผล่มาเป็นคนที่สองก็พูดว่าเอาเด็กมา โกโรก็บอกที่แท้จุดประสงค์ของคนพวกนี้ก็คือจะเอาโตโตไปนั่นเอง ไม่ได้หรอกน้อยแน่ แล้วโทรุก็เลยพูดว่า หรือว่าเป็นมนุษย์กินคนที่จะจับโตโตไปกินเฮ้ยมนุษย์กินคนทั้งมนุษย์กินคนมีที่ไหนไร้สาระทั้งเพแล้วก็กัดหัวโทรุไป โทรุก็เลยพูดว่าอืมการพูดกับการกระทำนี่แย่จังเลยนะครับ แล้วแล้วผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าพวกเจ้าการลักพาตัวลูกของข้าไปได้ยังไงข้าคือยอดนักรบเผ่าของยาลูโปเชียวนะ พ่อกับฮารุก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อกี้เนี่ยเขาพูดว่ายาลูโปใช่ไหมฮารุคิดว่าใช่นะคะ คนนั้นน่ะก็ชื่อว่าซาซ่าพูดว่าซาซ่าคนเนี้ยไม่ปล่อยไว้แน่ เขาก็เลยบอกว่าจงลิ้มรสลูกดอกอาบยาพิษที่ความเสือจากัวได้ซะเถอะส่วนตัวยาพิษก็มาจากกบลูกศรพิษแห่งอเมซอน กบลูกศรพิษเป็นกบที่มีพิษเคลือบอยู่ แล้วถ้าเวลาไปป่าเห็นกบสวยๆห้ามจับเด็ดขาด มันมีพิษ นั่นแหละ มีพิษเลย มีพิษแล้วแค่จับก็ตายได้เลย แล้วเวลาที่คนเขาว่าเอามาอาบยาพิษเขาก็ต้องระวังด้วย คนที่เป็นเพื่อนของซาซ่าที่ชื่อว่ากามา คนที่โดนงูพิษกัด แล้วก็บอกว่าหยุดนะ อย่าทำอะไรผู้มีพระคุณ โอเค มาความรู้กันเลย การล่าสัตว์ของเผ่ายาลุโป ก่อนที่จะล่าสัตว์ในป่าคงดิบ พวกเขาอ่ะจะต้องทาสีตัวให้ดำ การทาสีตัวให้ดำก็คือเขาว่าจะเอาถ่านสีดำมา แล้วก็เอามาทา ปกติมันอ่ะจะเอาไว้ช่วยให้อำพรางตัวในป่าได้ การฝึกรบของเผ่ายาลูโป เขาอ่ะก็จะต้องเคยบอกง่ายๆ เคยชินกับสัตว์ที่ดุร้าย อย่างเช่นแบบเคยเลี้ยงหรือว่าเคยอยู่ร่วมชีวิตกับมันมาด้วย ก็อย่างเช่นแบบจะเป็น อนาคอนดา อนาคอนดาที่ได้ชื่อว่างูที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกที่สามารถกินจระเข้ได้เลย จระเข้ตัวเต็มวัย ตัวใหญ่ด้วย แล้วปกติปากของมันอะจริงๆแล้วก็มีการสันนิษฐานว่ามันก็สามารถกินคนได้เลยสำหรับเผ่ายาลูโปการเลี้ยงอนาคอนดาหรือว่าเคยอยู่กับมันอะไรแบบนี้เป็นการฝึกความกล้าอย่างหนึ่งของเขา ก็คือพอคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าขอโทษนะที่ข้าคิดว่าพวกท่านลักพาตัวลูกของข้าไป แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าข้าก็ด้วย แล้วโทรุก็ด่าด่าด่าแบบว่างั้นก็คุณคุยก่อนที่จะลงไม้ลงมือสิครับฮารุก็บอกว่าเอาหน้าโทรุอ่ะหัวแข็งจะตายแค่นี้จิบจิบอันนี้โทรุก็บอกว่าแน่ใจนะว่าชมชมหรือด่ากันแน่โทรุก็เลยพูดว่าเอ๊ะอยู่เผ่ายาลูโปกันทั้งคู่อย่าบอกนะว่าคิงคองผู้หญิงคิงคองนี้ก็เป็นผู้หญิงหรือพอโทรุพูดกับแบบนั้นที่คนที่โทรุบอกว่าคิงคองเนี่ยแล้วก็บอกข้าเป็นสาวที่ฮอตที่สุดของเผ่านะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ฮอตที่สุดแต่เหมือนคิงคองตอนหนึ่งที่พ่อของเด็กมาถึงแล้วพอรับเด็กไปแม่ก็เลยบอกว่าถ้าพ่อดูแลไม่ดีจะเป่าลูกดอกไปถึงบ้านเลยลูกดอกนั่นก็คือที่บอกว่าอาบยาพิษนั่นเองแล้วพ่อก็เลยบอกโอเคโอเคจะดูแลเป็นอย่างดีเลยโทรุว่าก็อุ้มเด็กแล้วก็บอกว่า อันเนี้ยโตโตน้องรักโตไวๆนะจริงๆแล้วเออไม่ใช่พี่น้องกัน แล้วโทรุก็เลยบอกว่า นึกว่าจะได้โตโตไปเป็นเพื่อนกับคารุด้วยจะได้เป็นลูกน้องหรือว่าคารุอ่ะจะได้ลูกน้องเพิ่มอีกคนรู้สึกเสียดายจังคนที่เป็นเพื่อนของแม่ก็บอกว่าเด็กเผ่ายาลูโปไม่ใช่แมว ไม่ใช่แมวที่เอามารับเลี้ยงอะไรแบบนี้โทรุก็บอกว่าคงมีโอกาสได้เจอกันอีกนะแล้วตอนนั้นที่กางเกงของโตโตหลุดโตโตก็ฉี่ใส่ปากโทรุแล้วโทรุก็บอกแหวะพี่ไม่ใช่กระโถนนะแล้วแม่ก็พูดว่าว้ายแล้วโทรุก็มานั่งน้ำลายไหลอยู่ตรงแม่น้ำฮารุก็บอกว่าถ้าจะช็อกหนักแฮะจบส่วนมาถึงความรู้ การท่องเที่ยวในป่าอเมซอนปกติแม่น้ำในป่าดิบชื้นอย่างอเมซอนปกติแม่น้ำอ่ะการมีแม่น้ำมันจะเพิ่มความชุ่มชื้นได้แล้วก็เพิ่มน้ำให้กับต้นไม้ถ้าเวลาที่ฝนตกลงมาน้ำมันก็จะยิ่งเยอะเลยก็เป็นแบบว่านอกจากเนี้ยแม่น้ำมันมีประโยชน์ให้สัตว์อย่างเช่นแบบเสือจากัว อะไรแบบนี้มากินน้ำส่วนในน้ำอย่าคิดว่ามันจะปลอดภัยเป็นเพราะว่าอนาคอนดามันว่ายน้ำเป็นบอกง่ายๆครึ่งบกครึ่งน้ำแถมยังมีจระเข้เคแมนอีกด้วยแล้วก็ยังมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ทุกคนที่แบบเนี้ยสัตว์แบบนี้ที่ไทยก็มีก็คือ โบโตโลมาสีชมพูนั่นเองจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีสีชมพูทั้งตัวแต่ที่บอกสีชมพูจะเป็นบริเวณที่ท้องแต่ว่ามันอ่ะมันก็เกือบสูญพันธุ์เป็นเพราะว่าทุกคนอ่ะเวลาที่เห็นมันเขาจะยิงมันทียิงให้ตายเลยยิงให้ตายเป็นเพราะว่าเอามาเป็นอาหารให้ปลาดุกนั่นเองปลาดุกก็ที่บอกว่าโลมาสีชมพูแล้วเอามายิงให้ปลาดุกเป็นเพราะว่าบอกง่ายๆปกติเวลาปกติปลาดุกมันเอาไปกินใช่ไหมกินบอกง่ายๆเหมือนขุนให้อ้วนนะเอาเป็นอาหารตัวแบบขุนให้อ้วนความรู้ต่อไป แม่น้ำสองสีของอเมซอนแม่น้ำสองสีนี้ที่มันไม่รวมเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นเพราะว่าความเร็วมันไม่เท่ากันฝั่งแม่น้ำสีแดงมันจะมีความเร็วยิ่งกว่าแล้วก็ไปไกลสุดส่วนแม่น้ำสีหนึ่งที่ไม่ใช่สีหนึ่งจริงๆแล้วมันมีสองสีก็คือสีน้ำปกติกับสีแดงที่มันมีโคลนผสมอยู่ด้วยแล้วน้ำอันนั้นน่ะน้ำที่มีสีแดงจริงๆแล้วก็ไม่เรียกว่าสีแดงแต่บอกง่ายๆเรียกว่าเหมือนขาวกับดำฝั่งแม่น้ำที่เรียกว่าขาวแต่ไม่ได้ขาวมากก็ได้สักประมาณ สีเนื้อฝั่งแม่น้ำสีเนื้อจะมีความเร็วมากกว่าฝั่งแม่น้ำสีปกติแล้วมันก็เลยไม่รวมกันแล้วแม่น้ำนี้มันจะอยู่ในเมืองมานาวแล้วมันก็รวมอยู่กับแม่น้ำของอเมซอนด้วยมันก็จะบอกง่ายๆถูกเรียกว่าแม่น้ำสู่ประตูป่าอเมซอนถ้าจะเดินถ้าจะไปตามตัวแม่น้ำมันนี้ก็ไปถึงป่าอเมซอนเลยแต่ว่ามันมีทางแยกอยู่สามทางให้ไปฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายจะเป็นถึงป่าอเมซอนฝั่งซ้ายสุดแล้วปกติที่อเมซอนก็จะมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคางคกสีทองปกติมันอ่ะก็ ด้วยความโลภของมนุษย์เขาอะ ก็จับมัน แล้วก็จะเอาไปทำเป็นเครื่องประดับตกแต่งอะไรแบบนี้เครื่องประดับตกแต่งเอาไปฆ่าอะไรแบบนี้คางคกเอาไปประดับตกแต่งคางคกที่บอกเป็นเพราะว่าตัวของมันมีสีทองแล้วก็เอาไปขายค้าขายอะไรแบบนี้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าสูญพันธุ์หรือยังแต่ไม่ค่อยเห็นแล้วสำหรับคนอเมซอนเขาว่าจะเรียกได้ว่ามันคือสมบัติของป่าอเมซอนต่อไปความรู้ของเผ่าอะไรแบบนี้ปกติจะมีเผ่าหนึ่งที่เหลืออยู่แค่ห้าคนเท่านั้นเองก็คือเรียกว่าเผ่าอาคุนสึก็จะเป็นเผ่าที่ชอบสิ่งดนตรีเอากิ่งไม้อะไรแบบนี้ไปทำเป็นเครื่องดนตรีแบบนี้ปกติป่าอเมซอนอ่ะจะขึ้นชื่อเรื่องนักรบหญิงปกติที่จะปรากฏตัวอยู่ในเทพนิยาย กรีก แล้วเหตุใดถึงได้ไปอยู่ในเทพนิยายกรีกด้วย ก็คือเหตุใดถึงขึ้นชื่อแบบนี้ เป็นเพราะว่าในทวีปอเมริกาใต้อะจะเหมือนเทพนิยายฝั่งยุโรป แล้วปกตินักรบนักรบหญิงเผ่าอเมซอนเขาอะก็จะทึกๆหน่อย แล้วก็ปล่อยง่าย สู้รบกับพวกทหารฝั่งยุโรปได้เลยอะแล้วคอมเมนต์ของครอบครัวตึ๋งหนืดโทรุพูดว่าผู้หญิงเผ่าอเมซอนอะทึกเหมือนฮารุเลย เดี๋ยวเถอะแล้วก็คือที่บอกปอดของโลก โทรุสงสัยว่าไหนบอกว่าเป็นปอดของโลก รู้สึกหายใจไม่ออกเลย ฮารุอะก็เลยบอกว่าเป็นเพราะว่าไปแย่งกล้วยกินไง ไปแย่งกล้วยกินที่ป่าอเมซอนอะคอมเมนต์ก็คือนักผจญภัยเก่งๆอะตอนถ้าไปผจญภัยที่ป่าอเมซอน โอ้ยยังเหนื่อยเลย จบ จบ อี พี หนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปติดตาม อี พี สอง ด้วยนะคะ